แม่เสือสุดเซ็กซี่ คุณเจตเขาชวนฉันไปทะเลอะแก แล้วแบบว่าในฐานะที่แกเป็นผู้ชายใช่ปะฉันก็อยากรู้ว่า ผู้ชายเขา ผู้ชายเขาเขาชอบแบบไหนวะ
ชอบแบบไหน เรื่องอะไร
ก็เรื่องแบบ <laughs> ก็เรื่องแบบ อ๋อยก็เรื่องแบบนั้นไง <laughs> อืมชอบแบบไหน หรือว่าเขาชอบแบบ แมวน้อยสุดน่ารัก หรือ แม่เสือสุดเซ็กซี่
โอ้ย ไม่รู้เว้ย
อ้าว
สตรีมแล้วที่ monomax เท่านั้น